ตัวนี้การคำนวณนะครับ คือนำเข้า กระดาษทิชชู่หนึ่งตู้เนี่ยมี เจ็ดหมื่นสี่พัน ชิ้นเนาะ อืม ราคา ราคา เอฟ โอ บี คือราคาที่ราคาสินค้าบวกค่าขนส่งในจีนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม ดอลลาร์ ยู เอส ดี นี่เราจะมาเขียนแทนค่าเนาะ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม ยู เอส ดี เนี่ยครับ นี่เราก็มาคำนวณห่อเนาะ ก็คือคูณกับคูณกับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ตรงนี้นะครับ คูณกับ เจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ชิ้น เท่ากับ หนึ่งตู้ เท่ากับ เท่ากับหนึ่งสาม หนึ่ง หนึ่งสามสอง ยู เอส ดี นะครับ นี่เราจะมาหาค่าภาษีนะครับ อ่า ก็คือเท่ากับ แวต ทิชชู่ ตัวเนี้ยคูณ เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ด จุด เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม ดังนั้น แวต ดังนั้น แวต ก็คือ แปด เจ็ด เก้าจุดแปด ยู เอส ดี อ่า นี้ก็เท่ากับ แวต ภาษีนำเข้านะครับ อืม คูณกับ คูณกับอัตราแลกเปลี่ยนของศุลกากรนะครับ นี่ก็เท่ากับ สามหมื่น สามศูนย์สี่เจ็ดสาม จุดเก้าเก้า นี่เป็นบาทเนาะ อันนี้แวตเป็นบาท เราคำนวณแวตได้ละ ต่อไปเรา คำนวณ เอ่อ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไร อ๋อ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ จากฉินโจวนะ จากฉินโจว อ๋อนี่จากฉินโจวนะครับ ท่าเรือฉินโจว ก็คือเราจะคำนวณเป็นค่าขนส่งระหว่าง อ่า ก็คือ ก็คือฉินโจว มาแหลม อันนี้เป็นเรือขาเข้าเนาะ ฉินโจวมาแหลม ตอนนี้เฟรดอยู่ที่ ถ้าตู้ ถ้าตู้สี่สิบตอนนี้ ตู้สี่สิบ ตู้สี่สิบ เอช คิว ฉินโจวอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดี นะครับ ค่าโลโก้ อันนี้ถ้า convert เป็นเงินไทย อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ คูณกับ เรทของธนาคารกรุงเทพวันนี้นะครับ ดังนั้นเป็นบาทก็เท่ากับ อันนี้เป็นเรทของ บี บี แอล นะของ ธนาคารกรุงเทพ สามสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ย ก็เท่ากับประมาณ ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า อันนี้บาท อันนี้เป็นบาท คือเราเอาเนี่ยบวกกัน อันนี้จะเป็นค่าขนส่งนะ ค่าขนส่ง ค่าขนส่งจีนไทยจะอยู่ที่ หกหมื่น ห้า ห้า ศูนย์หนึ่งห้า อันนี้เป็นค่าขนส่ง เนี่ยภาษีนำเข้า อันนี้ถ้าภาษีนำเข้า เอ้ยผมขอปัดไอ้นะ มันจุดเก้าเก้าเนาะ ผมขอปัดเป็นเลขสี่เลย อืม เอ่อมีค่าขนส่งจีนไทยภาษีนำเข้า แล้วก็ราคาสินค้าเนาะ ราคาสินค้า ราคาสินค้า ราราคาสินค้านี่เรามาดูที่นี่ เห็นไหมเออราคาหนึ่งตู้ ตัวเนี้ย ตัวนี้เราก็จะเอา ตัวนี้เราจะมาคูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารกรุงเทพนะครับ บี บี แอล สามสี่จุดศูนย์หนึ่ง อ่า สามสี่จุดศูนย์หนึ่ง ของธนาคารกรุงเทพมันจะเท่ากับ เท่ากับ สามแปด สามแปด ห้า ศูนย์ หกหนึ่งจุดสองสอง ดังนั้นราคาสินค้า ตรงเนี้ย ก็คือ ก็คือ สามแปดห้าศูนย์หกหนึ่งจุดสองสาม นะครับ อืม นี่เราก็เอามาบวกกัน สี่แปดศูนย์ ห้า ห้าศูนย์จุดสองสอง อืม ตรงเนี้ยครับ เรียบร้อย อืม กระดาษทิชชู่ถึงไทย บาท อืม ราคาสินค้าถึงไทยรวมภาษีนำเข้า เอ๊ะ สินค้าถึงไทย บวกภาษีนำเข้าเท่ากับ สี่แสน นี่เรามาดูว่าเฉลี่ยต่อชิ้นนะ ตัวเฉลี่ยต่อชิ้นเนี่ย เอ่อ เฉลี่ยต่อชิ้นเนี่ยเราต้องมาดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ชิ้น มีอยู่ เจ็ดหมื่นสี่พัน อันนี้เราก็ต้องเอา เจ็ดหมื่นสี่พัน มาหารนะ เดี๋ยวผมขอหารกับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ก่อนนะ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สิบร้อยพันหมื่น มันจะเฉลี่ยอยู่ที่ หกบาท หกจุด ห้าศูนย์ อ่า ตรงเนี้ยมันจะตกอยู่ ประมาณชิ้นละ หกบาทห้าสิบ สตางค์ โอเคครับ ขอจบการรีวิว จากใบ เสนอราคา ครับ